สวัสดีค่ะ ดิฉันยูอีนะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเข้าสู่โตเกียวมารีนประกันชีวิต วันนี้ยูอีขอแนะนำแอปพลิเคชัน TMLTH Touch Point ที่จะเปลี่ยนวิธีการจัดการกรมธรรม์แบบเดิมๆ ให้เป็นเรื่องง่าย คุณไม่จำเป็นต้องเดินทางมาที่สาขา ไม่ต้องรอสายโทรศัพท์ หรือรอรับเอกสารทางไปรษณีย์อีกต่อไป การเริ่มต้นการใช้งานก็ทำได้ง่ายๆ เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจาก App Store หรือ Google Play สแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยค่ะ การลงทะเบียนครั้งแรกทำได้ง่ายๆ เพียงระบุเลขที่บัตรประชาชน วันเดือนปีเกิด เบอร์โทรศัพท์มือถือ และอีเมล ระบบจะส่งรหัส โอ ที พี ให้ยืนยัน จากนั้นคุณสามารถตั้งรหัส พิน และตั้งค่า Face ไอ ดี หรือ Touch ไอ ดี เพื่อการเข้าใช้งานที่สะดวกในครั้งต่อไป แอปพลิเคชัน TMLTH Touch Point มอบประโยชน์หลักๆ ดังนี้ หนึ่ง ความสะดวกสบาย จัดการกรมธรรม์ได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ต้องเดินทาง สอง ความรวดเร็ว ทำธุรกรรมต่างๆ ได้ทันที ไม่ต้องรอคิว สาม ความปลอดภัย มีระบบยืนยันตัวตนหลายชั้น และระบบ Secure Code สี่ สิทธิประโยชน์พิเศษ รับและสะสมโตเกียวพอยต์ และรับสิทธิพิเศษมากมาย ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน TMLTH Touch Point ได้แล้ววันนี้ เพียงสแกน คิว อาร์ Code นี้ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม ติดต่อศูนย์บริการลูกค้าได้ที่ ศูนย์ สอง หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์